ในเมื่อเราคุยกันไม่รู้เรื่อง ก็จะต้องมีลงไม้ลงมือกันหน่อย สวัสดีน้องๆทุกคนวันนี้อยู่ใน map Item asylum นั่นเอง เป็น map สุ่มอาวุธมา พี วี พี กัน เป็นไงไปดู ตอนนี้เรามีกันอยู่ สี่ คนนะ อยู่ในเซิร์ฟวี เป็นอาวุธที่เสียงดังชิบหายเลยของใครวะ แล้วตัวของเรามันทำอะไรได้เนี่ย ดูเหมือน map นี้จะให้ พี วี พี กับบอสนะ บางทีก็ให้ตีกันเอง บางทีก็ให้ตีกับบอสอะไรแบบนี้ โอ้ยมันแรงไปไหมเนี่ยอืมเดี๋ยวนะบอสหายไปไหนเฮ้ยมันกระโดดเฮ้ยหายไปเลย หายไปไหนแล้วหามันหามันอุ้ยมันโหหลังเสาหลังเสาหลังเสามันอยู่ตรงนั้นข้าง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 มันอยู่ข้างข้างมันอยู่ข้างข้าง ยิงมันฮะยิงมันฮะตบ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 อาวุธวิเศษเอ้ยเอื้อเฮ้ยถึงกับตายเลยเหรอ What What เฮ้ยบอสตก map <laughs> เราชนะมาดูตาที่สองดีกว่าอันนี้ได้ พี วี พี กันของจริงแล้วไม่มีบอสนะสู้กันเอง ในตู้ปลาสี่เหลี่ยมๆนี่ มีคนนิสัยไม่ดีอยู่เราจะกำจัดด้วยปืนยังไงล่ะ อย่าคิดว่าจะรอดนะน้องๆคุงอะไรนะเมื่อกี้ฮอตกอย่างนั้นเหรอโอ้ระเบิดภูเขาเผากระท่อมมากแบบนี้ ไม่ได้แล้วเราต้องซุ่มยิงถ้าเราไปโง่ๆแบบนี้เราตายแน่ๆรอให้เขาฆ่ากันเองก่อนแล้วเราค่อยไปยิงดีไหมเนี่ยอ่าเอ้ยส้มยิงปิ้ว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  เสียงยิงปืนน่ารักมากเลยอ่ะเขาอยู่ข้างล่างตามไปยิงระยะประชิดเอาใครดีเอาใครดีไม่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 ยิงสวนมาแล้ว เออตายสมน้ำหน้าถึงแมปนี้จะเก่าแต่ก็เก่าเกมอยู่นะน้องซอเข้าข้างหลังพี่อย่างนั้นเหรอเป็นไปไม่ได้ไม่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 น้องขโมยไม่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 น้องขโมยฆ่าน้องซอไปแล้วเอื้อแล้วเราก็ตามไปติดๆอำมหิตเจ้าฆาตกรเลือดเย็นรอพี่เกิดก่อนเถอะนะ จะเอาคืนดูอาวุธซะหน่อยว่ามีอะไรเอ้ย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 ถ้าต่อยกับปืนโอ้โหปืนน้องไม่ได้ช่วยอะไรเลยดูปืนพี่ก่อนเถอะ ใหญ่ยาวใหญ่ยาวมานี่เดี๋ยวนี้นะอย่าแอบเล็งเล็งเร่งเร่งเร่งอือหืออือหืออือลงมาแล้วอะไรเนี่ยเกมนี้ดูเหมือนว่าปืนจะไม่มีประโยชน์เท่าไหร่เลยนะโดนน้องขโมยคิวอีกแล้วไม่ได้คราวนี้เราต้องจัดการมันพูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยหัวเริ่มปุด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 เฮ้ยเจอแล้วสามคนเลยจัดการให้หมดมาริมรถโชลิวเคนของพี่ซะหน่อยอุ้ยขโมยขโมยเล่นคิวหมดเลยเว้ยน้องบิ๊กคุงก็ไม่เว้นนะตัวฟ้าฟ้าไม่นะนั่นน้องบิ๊กคุงเฮ้ยเกือบโดนฟาดแล้วไงเราเอา เอาไม่ก็ได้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  รองก่อนต้องรองแมวแมว เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี เราจะเอาแมวนะไปกัดหูเขาเออเฮ้อเครื่องบินมาอีกแล้ว อยู่ไหนกันหรอ นี่ยิงซุ่มยิงแมวแมวซุ่มยิงแมวซุ่มแมวซุ่มเอ้ย ไม่ไม่ไม่กระโดดหลบเป็นเก่งมากไม่ไม่โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเรายังมีแมวอยู่พี่ว่าแมวต้องสู้ได้แน่ๆ เราจะไม่ยอมเราจะไม่ยอมครั้งนี้เราต้องชนะขโมยขโมยไม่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 น้องบิ๊กคุงไม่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 น้องซอไม่อ้า นี่นี่นี่สุดโหดกระโดดใช้ท่อน้ำตบอือเราต้องยิงระยะไกลนะโอ้ตามมาติดๆไม่นะไม่เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหยิงสวนมาอย่างนี้เลยเหรอคามุยโอ้โดนซ้ำด้วยโอ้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 ยสเก็ตบอร์ดว้าต้องรีบหนีขึ้นที่สูงโอ้ยแต่ขึ้นไม่ทันแล้วเอาไงดีเอาไงดีหนีก่อนหนีก่อนเรามีแมวนะเรามีแมวอือไม่นะโดนขโมยคิวอีกแล้วนี่เกิดใหม่รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยไอ้อะไรเนี่ย ปลาเค็มเหรอ ปลาเค็มพี่มีปลาเค็มพี่จะเอาปลาเค็มไปแจกจ่ายทุกคนเผื่อว่าทุกคนจะหิวเอาปลาเค็มไปเอออ๋อ คิดผิดจริงๆเลยที่เอาปลาเค็มไปสู้กับปืนนะใครใช้ไมค์ร้องเพลงอ่ะโอ้ยหูจะบอดแล้วเออไออะไรเนี่ยโอ้โหน้องซอเหรอโอ้โหเสียงดังมากอะตายดีกว่าเราคุณคือนักร้องเสียงเพี้ยนฆ่าคนเป็นเบื่อเกิดใหม่ในตู้ปลาตู้เดิมอือหือเราจะต้องจะโอ้ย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 ครั้งนี้ยังไม่ทันวางแผนเลยอืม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 โดนแซ่โดนแซ่แมวเหมียวแมวเหมียวมันต้องแมวเหมียวแล้วมันต้องแมวเหมียวแล้วตายเพราะแมวเหมียวแล้วหนึ่งเอาละเอายังไงดีเนี่ยเอ้ยอย่าตามมาอย่าตามมาอย่าไม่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 ตามมาตามมาทำตามมาทำไมไม่ โดนคามุยคงฆ่าอีกแล้วเหรอแล้วคามุยก็ตาย เออเกิดใหม่รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ ดูอาวุธก่อนท่าอะไรเนี่ยตีแล้วมันมีวิงวิงออกมาเนี่ยเอ้ยเอ้ยแต่มันตีได้รัวว่ะโอ้ยของดีสู้ได้น้องบิ๊กน้องบิ๊กจะสู้โอ้โหสอคง คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยนครับเรามาต่อกันดีกว่าวันนี้พี่จะได้คิวสักกี่คนอือหืออะไรเนี่ยเหมือนจะ เดินลำบากมากงั้นก็ต้องเปลี่ยนนะเป็นปืนอะไรสักอย่างอะไรเนี่ยอุปกรณ์อะไรเนี่ย นั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า ไม่นะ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  มันยิงได้ไหมเนี่ยมันระเบิดไหมเนี่ยมันทำอะไรได้ไหมโอ้โหโจ๊กเก่งขนาดนี้นะเราต้องฆ่าเขาไว้ได้ไม่งั้นเขาจะมาเป่าหูเราไม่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  โดดมาโดดกลับไม่โกงนะโดดด้วยโดดด้วยเออดีใจอะไรไม่รู้กระโดดใหญ่อือหือคามุย อ๋อพี่ไม่ได้ตายเพราะคามุยยิงนะแต่พี่ตายเพราะไอ้ไม้นี่มันช่างโหดร้ายกับพี่เหลือเกินนะเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเรามีโคมไฟ เอ้ยตีได้ใช้ผิดวัตถุประสงค์สุดๆคามุยวันนี้คามุยคงต้องเสียชีวิตให้พี่แล้วตายซะตายซะตุยอี รีบเก็บคนที่เหลือดีกว่าแต่ก่อนอื่นนะเราต้องไปหาจุดดีๆเหมาะๆเผลอเมื่อไรโดนพี่แน่ โอ้มีคนเกิดใหม่ตรงนี้น้องบิ๊กคุ้งโอ้เราต้องโอ้ย ไม่รอดนะ โดนไม้จิ้ม <laughs> ตายอาณา เกิดใหม่ อ่าอ่าอ่าครั้งนี้พี่พกมีดมาด้วยโอ้ ว้าวเรามีมีดและปืนและปืนใหญ่มากด้วยเอามีดมาจ้วงก่อนแล้วกัน เก็บปืนไว้ก่อนใหญ่ขนาดนั้นน่าจะยิงทีนะโอ้โหตายแน่นอนจิ้ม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 ซอคุงจะหนีไปไหนเลือดเหลือน้อยแล้วขอจิ้มทีนึงอื เราคือผู้ชนะ <laughs> ฆ่าได้ทีเดียวก็ดีใจแล้วอะ <laughs> มามามีดวิเศษเป็นไงเล่าเจอมีดวิเศษ จะเอาอะไรโอ้ ไม่น่ารอดน้องคามุยอีกแล้วเอ้ย จะต้องมีวันนี้พี่ล้างแค้นคามุยได้ โอ้ยรถใครเนี่ยรถใครเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันยิงจังเลยวะเออต่อยไม่ได้ด้วยต่อยแอบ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 อืมใครเสกรถ เอ้ยขโมยคุ้งขโมยคุ้งต่อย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 ต้องต่อยต้องต่อยต้องต่อยอีกอืมฮะไม่ได้นะขโมยคุ้งมาสู้กับพี่ซะดีๆไม่ไม่ไม่อุ้ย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 น้องบิ๊ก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 อุ้ยไม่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  โอ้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 ไม่ ว้ายยังไม่ตายยังไม่ตายเขายังไม่ตายแล้วพี่ก็ยังไม่ตายด้วยต้องต่อยซ้ำ <laughs> คนล้มอย่าข้ามแต่พี่ต่อยเลยนะ มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาโอ้ยโอ้ยโอ้ อะยังไม่ตายยังได้อยู่อุ้ยคราวนี้ตายของจริงนะทุกคนโอ้ยสู้ไม่ไหวแล้ว เจอดาบของพี่หน่อยมันดาบหรือเครื่องตัดหญ้านี่มันเครื่องตัดหญ้านี่นะขอไถทีนึงขอไถหน่อยขอโกนขนหน่อยมาเอาขนมาให้โกนเดี๋ยวนี้ น้อยแน่ต้องบังไข่บังไข่บังพี่นี่แหละบังไข่เราโอ้โห นี่มันดาบใน Final Fantasy ชัดๆเกิดใหม่รอบที่หนึ่งร้อย โหสับปะรดอย่างนั้นเหรอมาฟันนะมาฟันนะสับปะรดมาฟันโอ้โหดาบยาวมากเลยอะดาบยาวขนาดนี้พี่จะเอาอะไรไปสู้เอ้ยโอ้โอ้ยโดนตีด้วยปลาเค็มเออไอ แพ้ปลาเค็มเหรอเนี่ย เราจะไม่ยอมแพ้เรามีไฟเอ้ยปลาเค็มแล้วอ้าปลาเค็มโอ้ ไม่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 เอาเดี๋ยวซอตายเฉยอะไรเนี่ยโอ้โหยิงข้างบนเล็งยากลงไปเลยดีกว่ายิงอุ้ยอุ้ยมะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวอะไรวะสงสัยต้องยิงระยะประชิดแล้วมั้งเนี่ย ยิงตรงนี้ไม่ตายนะเป็นปืนที่ยิงรัวๆโอ้โหโอ้โหโอ้โหอ่าจะมาฆ่าพี่แต่ดันตายซะก่อน จบไปแล้วกับเกมนี้นะนานๆทีไล่ฆ่ากันทีมันก็สนุกดีเหมือนกันนะยิ่งเล่นกับเพื่อนเนี่ยความหัวร้อนไม่ต้องพูดถึงเลยนะมีแต่ความสนุกอาโกหกแหละที่จริงก็หัวร้อนอยู่ปุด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 ไว้มีโอกาสก็มาเล่นด้วยกันวันนี้พี่และน้องๆก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณรูปภาพจากน้องแมลงด้วยใครอยากเล่นเกมกับพี่นะพี่จะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ข้างล่างแล้วกันและเราจะได้คุยกันทุกวันเลยบ๊ายบาย